ในปัจจุบันนะครับเราก็มีการนำลายไทยไปใช้ในรูปแบบดิจิทัลเยอะขึ้น แล้วก็มีการนำลวดลายไทยนะทำเป็น element แล้วก็ ผู้ใช้งานนะครับก็ใช้ โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ในการออกแบบหรือดีไซน์ได้ ส่วนหนึ่งในการออกแบบนะครับ แล้วเราสามารถต่อยอดในการใช้ลายไทยเป็น ตัวเพิ่มรายได้ของเราได้ นั่นก็คือการทำ element ส่งขายในเว็บต่างๆนะหรือแม้แต่การทำ element ในการออกแบบส่วนต่างๆนะครับ และปัจจุบันการนำลวดลายนะไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ค่อนข้างมาก ยุคปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะลายไทยนะก็ต้องการลายที่มีความเป็นมินิมอลนะถ้าจะส่งให้ไปเป็นสากลนะครับ แล้วก็ ให้มีการขยายต่อยอดได้ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แล้วก็จะเอาไปออกแบบเป็นลวดลายผ้าลวดลายโลโก้อะไรพวกนี้ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้ดูมินิมอลเพื่อได้รับความนิยม แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ในการสร้างรายได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาออกแบบนะเป็นลวดลายนกยูงนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบให้มีลักษณะมินิมอลลงนะ แล้วก็ให้มีความที่สามารถไปต่อยอดได้ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปทำลายผ้าหรือจะไปต่อยอดเป็นโลโก้ หรือว่าลวดลายต่างๆนะ ให้มี รูปแบบที่ทันสมัยด้วย เพราะลายไทยเราก็สามารถทันสมัยได้ร่วมยุคสมัยได้นะครับ เป็นอย่างไรนะไปดูกันนะ
ผมจะเริ่มจากการวาดหรือร่างโครงสร้างนะครับบนกระดาษที่เป็นเส้นตารางนะ เพราะจะทำให้เรากะระยะได้ แล้วก็รูปนกยูงอันนี้นะครับ ผมก็จะวาดขึ้นมาให้เป็นโครงสร้างของวงกลม เพื่อจะไปปรับใช้เป็นลายผ้าหรือว่าเป็นโลโก้ในอนาคตได้ แล้วแต่ดีไซเนอร์ที่จะนำไปต่อยอดนะครับ หลังจากนั้นก็มาขึ้นโครงสร้างด้วย Affinity Designer นะ ซึ่งแอปพลิเคชัน Affinity Designer นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างภาพเวกเตอร์นะ แล้วก็ไฟล์เวกเตอร์ก็นิยมในการออกแบบนะครับ เพราะว่าการย่อขยายนะ คุณภาพไม่ลดลง แล้วก็สามารถไปปรับแต่งปรับสีได้นะ สำหรับผู้ที่ ซื้อไฟล์ไปหรือว่าโหลดไฟล์ไป เขาก็จะไปปรับแต่ง ได้ง่ายสะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเราปรับเป็นไฟล์เวกเตอร์แล้ว แล้วเราก็สามารถนำลวดลายไทยที่เราทำ ออกแบบและประยุกต์นะให้มีความมินิมอลไปใช้กับเทศกาลต่างๆได้ อย่างนี้นกยูงของผมก็จะสามารถไปใช้กับเทศกาลตรุษจีนได้ ไม่ว่าจะเป็นลายผ้าหรือว่าลายประดับต่างๆนะ ก็จะกลมกลืนเป็นวัฒนธรรมที่ร่วมกันได้นะครับ
สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะออกแบบลวดลายไทยหรือว่านำลวดลายไทยไปปรับประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในยุคปัจจุบันได้อย่างไรนะ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งมาแนะนำนะครับ ลายไทยเพื่อการออกแบบนะ ของอาจารย์ วุฒิชัยพรหมมารานะครับ เป็นการ นำลายไทยนะมาออกแบบต่างๆนะครับ สามารถดูเป็นไอเดียได้นะว่าจริงๆแล้วลายไทยนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ สามารถนำไปปรับประยุกต์แล้วก็ใส่ลวดลายได้ต่างๆ นานานะ โดยใช้พื้นฐานโครงสร้างแม่แบบลายไทย แล้วก็ใส่ไอเดียอย่างไรทำให้ลวดลายน่าสนใจนะครับ แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ลายไทยเพื่อการออกแบบของอาจารย์วุฒิชัยพรหมารานะ ถ้าใครสนใจนะครับ คลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ดูเป็นไอเดีย ดูเป็นแนวทางนะครับ ต่อยอดนะครับ และเราจะรู้วิธีว่าเราจะใช้ลายไทยนะ ไปออกแบบให้เกิดประโยชน์ในยุคปัจจุบันได้อย่างไร โดยใช้หนังสือเล่มนี้นะ เป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นได้นะ ลายไทยเพื่อการออกแบบของอาจารย์วุฒิชัยพรหมารานะ สนใจคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ